คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง และความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับอ่ะ คลิปนี้เราก็มาอยู่อาแปะนะครับนะก็มีท่านผู้ชมขอมานะครับว่าให้เล่นทุนสามร้อยให้ดูหน่อยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาจัดในคลิปนี้นะครับนะ และผมก็เล่นในช่วงของเวลา bonus time นั่นเองนะครับทุกคน bonus time คือกลุ่มแจ้งเตือนเกมนั่นเองนะครับนะมีในค่ายของ พี พี นะครับตามนี้เลยแล้วก็ค่ายของ พี จี นะอาแปะเรามีอีกแล้วนะครับทุกคน มีหรือไม่มีเราก็จัดหมดนะครับเออนะแล้วก็ค่ายของจ็อกเกอร์นั่นเองนะครับนะก็มีตามนี้เลยนะครับนะกลุ่ม bonus time คือกลุ่มแจ้งเตือนเกมนะเข้ากลุ่ม bonus time ก็ลิงก์แรกในคลิปได้เลยนะครับทุกคนก่อนเข้าเรื่องเกมนะครับก็ช่วยกันกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไปเราไป ลุยกันเลยดีกว่านะครับ
อีกแล้ว
อ่ะโอเคครับทุกคนเราก็อยู่ที่หน้าเกมหมดแล้วนะครับ อ่ะทุนสามร้อยอย่างที่ท่านผู้ชมขอมาเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอซื้อเลยนะครับกับแบตสองบาทกันก่อนเลยนะ คือเรามีมีอยู่สามร้อยไงผมว่าจะซื้อแบบสองบาทคือรอบละร้อยนั่นเองนะครับผมจะได้สักสามรอบนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าตกดำไหมนะรอบแรกเนี่ย <laughs> อืม ไป เอ่อด้านบนต่อทุกคน สวย ผมกะว่าจะขอสักสิบสองคูณสิบสี่ไว้แล้วกันนะครับ โอเค มา ขอด้านล่างสักสิบหกทุกคน สวย มา สิบหกได้ไหม ได้ไหมโอ้ย เห็นเลยว่าตกดำแน่นอน แม่ รอบแรกก็ตกดำเนี่ยทุกคนนะมาดูรอบที่สองกันครับ เฮ้ย เดี๋ยวหาว่ามันจ่ายทุกคนหาว่ามันแตกให้นะครับไม่ตกดำผมอาจจะเพิ่มเบ็ดเลยนะครับ นะแต่ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันก่อนว่ามันจะจ่ายให้เราไหมนะ เอาให้ไม่ตกดำก่อนทุกคนนะเออ เมื่อกี้เข็มคือรอบสุดท้ายแล้วเราผมต้องการแค่สิบหกในทุกคนด้านล่างอ่ะมาตกดำรอบสุดท้ายพอดี ไปครับรอบนี้เอา อะไรสิบสี่ สิบหก เหมือนเดิมไหมทุกคน อ่ะ มา สิบสองสิบหกครับทุกคนเหมือนเดิมแต่รอบนี้ได้มานะครับไม่ตกดำแล้วมันจะจ่ายหรือไม่จ่ายอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวมาลุ้นกันก่อนนะครับ แต่อย่างน้อยๆขอให้ได้ทุนคืนด้วยกันนะ อืมประทัดมาครับสวย คิวไหลไหมคิวไม่ไหลว่ะ ว้าวไปครับ ว้าวไปอีกแล้ว เฮ้ยเอมา ต่อได้อังเปาครับทุกคนแล้วก็คิวไหลครับ อ่ะ เก็บไปเรื่อยๆครับทุกคนต้นนิดหน่อยก่อนนะครับ อีกสี่รอบสุดท้าย ประทัดมา ไม่ไหลไม่คอมโบไม่อะไรสักอย่าง <laughs> อะไรครับเนี่ย สวย ไหลมาดิ คิวเจเคอ่ะ เคไม่ลงว่ะ อ่ะสุดท้ายครับทุกคน เป็นไงครับ <laughs> ได้มาหนึ่งร้อยห้าบาทนะกำไรห้าบาทนะครับทุกคนอ่ะ ก็เดี๋ยวขาดทุนนะเออ อ่ะซื้อผมขอซื้อต่อเลยกันนะครับนะ ทุนสามร้อยนะทุกคนผมขอให้แตกสัก เอ่อ หนึ่งพันนะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับทุนสามร้อยอ่ะ โอ้ยทุนสามร้อยทุกคนได้กำไรมา เท่าหนึ่งได้มาสามร้อยหกร้อยก็ถือว่าได้แล้วนะครับทุกคน ช่วงนี้ได้เท่าไหร่เอาไปก่อนนะครับเออ อ่ะรอบนี้ผมขอสิบสี่คูณสิบสี่ก็แล้วกัน มาครับได้มาแล้วครับสิบสี่ ด้านล่างได้สิบสี่ไหม โอเค มาครับได้มาแล้วนะครับสิบสี่คูณสิบสี่นะครับทุกคน รอบที่สามนะครับ <laughs> ขอกำไรหน่อยนะครับเพราะว่ารอบแรกตกดำรอบสองนี้ได้ทุนคืนนะครับ ได้กำไรมาห้าบาทนะครับไม่ไหวครับแบบนั้น จริงๆกันทุกคนช่วงนี้อ่ะ กำไร นิดๆหน่อยๆนะเอาให้ ก็คือเอาหมดอ่ะดีกว่ามันไม่ได้เลยเลยนะครับนะ อย่างที่เขาพูดกันทุกคนนะ พี จี มันแข็งเกินไม่ไม่รู้ไม่รู้ทำไมนะ แข็งแข็งมาดีๆสักแป๊บหนึ่งเอ้ากลับมาแข็งอีกแล้วเฮ้ยแต่ตอนนี้เรามาลุ้นก่อนทุกคนเข้าฟรีในฟรีไหมเอ่ย เขาไหมเอ่ย เข้าไม่เอ่ยไม่เข้าว่ะ โอ้โห อ่ะสี่สิบสองบาทครับ ไปกันต่อคนอีกสิบสอง สิบเอ็ดรอบนะครับ เป้าไป อุ้ย ใจหน่อยใจหน่อยแตะมาดีครับมา เออไหลไป เคโอ้โหไม่ใช่เคแต่เจนะทุกคนพูดผิด โอ้ยไม่ไหลเลยไม่ลงให้เลยอ่ะ เฮ้ยไม่แข็งจริงทุกคนนะดูทุกคนสังเกตดูดู นะ ทุกคนดูเองเลยนะมันแข็งจริงมันไม่ค่อยไหลให้เราไม่ไม่ลงไม่อะไรเลย โอ้โห มาดีครับ A เต็มเต็มไป K ไหลไปครับทุกคน สิบมาครับทุกคนโอ้โหหัวมังกรไหลครับเออ แล้วก็ อืมไปลบนี้มันคอมโบดีนะครับผมนะ อ่ะอีกหนึ่งรอบครับ K มาแล้วก็ A ครับ สุดท้ายครับทุกคน ไม่ได้อะไรนะครับนะว่าวไปรอบสุดท้าย ได้มาสามร้อยหกสิบหกบาทนะครับถือว่ากำไรอยู่ที่ประมาณสองร้อยหกสิบหกนะครับเออ อ่ะเดี๋ยวผมขอ เอาแบบหมดหน้าตักทุกคนนะ ตอนนี้เรามีอยู่สี่ร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ เป็ดเก้าบาทก็แล้วกันนะสี่ร้อยห้าสิบ โอเค มาครับไปกันรอบสุดท้ายครับทุกคน หมด ก็คือหมดนะตกดำก็คือจบเลยนะครับนะ <laughs> เออหากว่าตกดำคือจบเลยนะครับเพราะเราหมดหน้าตักเลยนะครับเหลืออยู่ยี่สิบบาทนะครับ เอาไว้เป็นขวัญกำลังใจ <laughs> ปลอบใจ โอ้ ไป อ่ะการหมุนนะทุกคนเออลืมบอกไปนะผมจะหมุนตัวคูณก่อนเสมอนะครับอย่างน้อยสองรอบนะครับทุกคนเออ อย่างน้อยสองรอบนะครับนะ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับเออก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนะก็คิดเอาเองเลยครับ <laughs> อ่ะรอบนี้ผมขอสิบหก คูณสิบหกแล้วกันนะ กดมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ สิบหกไป ขอให้ได้ขอให้โดน มันโอเคมันได้แล้วไปครับทุกคนสิบหกคูณสิบหกนะครับกับแบตเก้าบาทนะ รอบสุดท้ายนะครับได้คือได้นะครับ แต่มันได้มาแล้วนะแต่มันจะแตกนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งคน เดี๋ยวมาดูก่อนจะแตกให้ไหมนะ แต่ตอนนี้ว่าวไปหลายรอบแล้ว <laughs> ว่าวไปหลายรอบแล้วอ่ะ เจมาครับโอ้โหสองร้อยสามสิบว่ะ อืมเอาเก็บไปก่อนทุกคน อืม ไป อืมประทัดมาอีกแล้ว เคไหลไหม เคไม่ไหลครับเจ็ดสิบไหลอยู่ อืม scatter มันไม่เข้าฟรีในฟรีว่ะทุกคนมาให้เสียวสองรอบแล้วนะครับ ว่าวไป เคครับแล้วก็อะไรอีก นานครับนานๆมากนะที่แบบมันไม่ combo แบบรัวๆแบบ combo combo รัวๆไม่มานานมากทุกคนนะบอกให้ เนี่ยมันจ่ายแบบเนี้ย คิวดูคิวแถวสามไม่ลงอ่ะ สามร้อยสามสิบแปดครับทุกคน อ่ะไปกันต่อครับอีกห้ารอบสุดท้ายครับ วอลไปหนึ่งแล้วครับวอลไปสองครับทุกคน วอลไปสามนะครับ เอาไม่วอลครับรอบนี้ คิวมาครับ อีกหนึ่งรอบครับทุกคนเออ เก็บมาก่อนนี่สิบอะสิบไหลดีเออ เอ แถวแรกหน่อย เอ แถวแรกสวยพี่สวยสามร้อยสิบสี่สิบห้า อ๋อด้วย เจ ครับทุกคนอืมไหลไป ไหลไปรัวๆไหลไปรัวๆเออ แปดร้อยยี่สิบครับอือ อ่าสุดท้ายครับ ว้าวครับทุกคน โอ้โหมามันมาจ่ายรอบสุดท้ายสองรอบสุดท้ายนะโอ้โห คิดว่าจะไม่จ่ายเลยนะ <laughs> ผมคิดว่าเมื่อกี้จะได้ประมาณแบบสามสี่ร้อยเองนะครับทุกคนแต่ทำไปทำมามาจ่ายรอบสุดท้ายนะครับ นะก็สรุปนะครับทุกคนผมพาตรงนี้สามร้อยนะครับตามคำขอที่ท่านผู้ชมขอมาเลยนะครับแล้วก็แตกมาทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย นะครับกำไรอยู่ที่วัน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับทุกคนก็ถือว่าได้กำไรมาพอสมควรนะครับนะ คือช่วงนี้ได้มากได้น้อยทุกคน เอาไปก่อนครับมันได้มากได้น้อยคือเอาไปก่อนเก็บไว้ก่อนนะครับนะแล้วก็ดีกว่าเสียได้กันนะครับเออนะจำเอาไว้ด้วยนะเราพยายามเล่นยังไงทุกคนได้มากได้น้อยดีกว่าเสียนะเล่นยังไงก็จะได้นะครับทุกคนแข่งแข่งไปนะทื่อๆก็อย่าไปเล่นนะครับทุกคนก็ควรไปเล่นรอบอื่นแทนนะครับนะแต่ก็ผมจะมาจัดในช่วงของเวลา bonus time เท่านั้นนะครับทุกคนถามว่านอกเวลา bonus time ก็มีเล่นบ้างนะครับแต่ก็มีได้มีเสียนะครับทุกคน นะก็มันแบบนี้เลยนะในเกมนะครับเออนะ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปดีกว่านะครับทุกคนคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ